พริกแกงของคนไทยเรา มันมีหลากหลายหลายอย่าง เยอะมากตระกูลน้ำพริก เดี๋ยวลุงจะค่อยๆ ทำให้ลูกหลานดูไปเรื่อยๆเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามี พริกแกงของลุงวันนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยนะลูกหลาน เด็ดแน่นอน ตามดูตอนนี้ลุงก็จะเริ่ม ครับสวัสดีครับ ลูกหลานวันนี้เจอกับลุงจุน เช่นเคย ลูกหลานได้คอมเมนต์มาหลายคนเลยว่าอยากให้ลุงทำน้ำพริกแกงให้ดูหน่อย
Okay.
พอดีน้ำพริกแกงของลุงหมดพอดี ลุงก็เลยจะทำให้ลูกหลานได้ดูกันเลย ว่าพริกแกงทำกันอย่างไร การทำพริกแกงอาจจะไม่เหมือนกันทุกที่แต่พื้นที่ของลุงนี้ที่ปู่ย่าตายายได้สอนลุงมาที่ลุงจำความได้ ว่าทำยังไง ลุงก็จะทำให้ลูกหลานได้ดูกัน
ให้ลูกหลานได้ดูกัน
มาดูการลูกหลานว่าลุงจะแนะนำว่าใช้อะไรบ้าง ก็ พริกแกงนี่ลุงก็จะมี ตะไคร้ มะกรูด แล้วก็ข่า กะปิ พริกแห้งใหญ่ แล้วก็พริกแห้งจินดาเล็ก หอมแดงกระเทียมเกลือเม็ด เนี่ยส่วนผสมที่ทำพริกแกง กระเทียมก็ให้เป็นกระเทียมไทยจะหอมดีมากๆเลยแล้วก็หอมแดงหอมแดงก็คือหอมไทยเราเนี่ยกินจะหอมมากๆเลยแล้วก็พริกแห้งนี่ก่อนที่เราจะเอาไปตำเราต้องมาเด็ดแช่น้ำให้นิ่มก่อนถึงจะเอาไปตำ จะตำง่าย เนี่ยเราลูกหลานดูลุงจะเอาพริกแห้งลงแช่น้ำ ก่อนที่จะเอาไปแช่น้ำเราต้องเอาพริกแห้งใหญ่อันนี้มาตัดให้เป็นท่อนๆ เพื่อไปแช่น้ำมันจะทำให้ตำง่าย เนี่ยทำเงี้ยลูกหลานเนี่ยจะใช้จากกรรไกรตัดก็ได้ใช้มีดตัดก็ได้ตามความถนัด เนี่ยเดี๋ยวเราแช่น้ำให้นิ่ม ตอนนี้ลุงได้หั่นพริก ได้แล้วก็จะเอาลงไปแช่น้ำ เนี่ย หยิบลงไปเลย เนี่ยเม็ดเนี่ยมันจะออกเองเม็ดเดี๋ยวตอนนี้เราแช่น้ำแล้วเราขยำหน่อยเม็ดก็จะออก เนี่ยนะเม็ดออกมาแล้วเนี่ยยังไม่ทันแช่น้ำแล้วก็เอาน้ำเทลงไปเลย เนี่ยลูกหลานเนี่ยทำอย่างเงี้ย เนี่ยแช่ไปแช่สักพักหนึ่งค่อยเอาขึ้นมาตำ เนี่ยโอเค เนี่ยเรามือ ขยำขยำหน่อย เขาจะ นิ่มไวขึ้น เม็ดก็จะออกมา จะไม่ติดไป ติด นิดหน่อยได้ พริก แห้งจินดานี้ แช่น้ำด้วยเพราะลุงใช้สองอย่าง พริกจินดาแห้งเนี่ยจะทำให้เผ็ด ขึ้นมากมาอีกหน่อยนึงจะอร่อยแต่ถ้าเกิดว่าลูกหลานไม่ทานเผ็ดไม่เก่งก็ใช้แค่ พริกแห้งใหญ่อย่างเดียว อันนี้ลุงก็จะแช่น้ำ เนี่ยเอาลงแช่น้ำไปเลย เนี่ยแช่น้ำลงไปแล้วก็ขยำขยำแล้วก็เพื่อทำความสะอาดไปในตัวเลย เนี่ยขยำขยำไป พริกแกงของคนไทยเรามันมีหลากหลายหลายอย่าง เยอะมากตระกูลน้ำพริก เดี๋ยวลุงจะค่อยๆ ทำให้ลูกหลานดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลูกหลานค่อยติดตามลุงไปเรื่อยๆนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งให้ลุงด้วย ช่องกินอร่อยกับลุงจุนนะ ลูกหลานอันนี้ลุงก็จะเตรียมหั่นผิวมะกรูดไว้ก่อนที่จะเตรียมก็คือมีผิวมะกรูดตะไคร้ข่าเนี่ยลุงจะเตรียมหั่นไว้ก่อนเลยแต่กรูดเนี่ยเขาใช้เฉพาะผิว ใช้เฉพาะแค่ผิวมะกรูดเนี่ยปาดลงไปอย่างนี้เนี่ย เราเอาแค่ผิว เนี่ยอย่างนี้นะลูกหลานนะเนี่ย เอาแค่ผิวมะกรูดนี่จะทำให้หอม ใช้แค่ลูกเดียวก็พอแล้วเพราะว่าปริมาณที่ลุงจะตำแค่เท่านี้ใช้ผิวมะกรูดแค่ลูกหนึ่ง เนี่ยลูกหลาน ตะไคร้กับพริกลุงซื้อมาอย่างละ20 บาท2อย่างเนี่ยอย่างละ20แล้วก็ตะไคร้ลุงจะใช้แค่ประมาณ4ต้น กับเนี่ย4ต้น ที่ลุงกำลังหั่นอยู่เนี่ยตะไคร้เนี่ย4ต้นลุงใช้แค่4ต้น แล้วก็ ข่าประมาณนี้ เนี่ยข่าประมาณนี้นะข่าเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณแง่งหนึ่งเนี่ย หั่นจะได้เท่านี้ แต่ถ้า พริกมากกว่านี้เราก็จะเพิ่มพริกตะไคร้ข่านี้ขึ้นตามไปผิวมะกรูดตามขึ้นไปตาม จำนวน ให้เท่าๆ balance เท่าๆกัน เงินได้เท่าไรแล้วพี่ลุงมาป้ามี พริกแกงของลุงวันนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยนะลูกหลาน เด็ดแน่นอน ตามดูตอนนี้ลุงก็จะเริ่มตำแล้วเพราะพริกที่ลุงแช่ไว้ ได้ที่แล้วนิ่มแล้ว อันนี้นะลูกหลานนะดูนะ ก่อนที่จะเอาพริกลงลุงก็จะเอาเกลือเนี่ยลงไปก่อนเกลือเม็ดเนี่ย เกลือเม็ดเนี่ยลงไปเลยเนี่ยลงไปเนี่ย แล้วทีนี้ก็จะ เอาพริกแห้ง ที่ได้แช่น้ำไว้เนี่ย ลงตามแต่ก่อนที่จะเอาลงไปก็สะเด็ดน้ำซะก่อน ทีนี้ตำง่ายมันนิ่มแล้วแช่น้ำไว้นิ่มแล้ว ถ้าลูกหลานกลัว แสบมือลูกหลานใช้ใส่ถุงมือได้ เนี่ยลูกหลานเนี่ยเม็ดจะออกเอง ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่กระปุกเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้ทานได้ยาวระยะยาวเลย พอ หมดแล้วเราก็ทำต่อไปอีก ไม่ต้องไปซื้อเขาก็ได้ ถ้าขยันตำ ทีนี้ก็ เริ่มตำ ตอนนี้ลุงได้ตำพริกละเอียดแล้วนี้ลุงก็จะตักพริกเนี่ยลงไปพักก่อน ตักพักไว้ก่อนถ้าอยากได้ละเอียดมากกว่านี้ก็ตำต่อไปได้อีก แต่แค่นี้ก็ ใช้ได้แล้ว เอาตักพักไว้ก่อน ตอนนี้ลุงก็จะมาตำผิวมะกรูดนี่แล้วก็ถึงจะเอาไปผสมกันอีกทีหนึ่ง มันจะง่ายเนี่ยตำให้ละเอียด ตอนนี้ลูกหลานผิวมะกรูดลุงได้โขลกละเอียดแล้วตอนนี้ลุงก็จะเอาพวกตะไคร้กับข่าลงไปโขลกให้ละเอียดอีก ใส่ต่อไปเลย แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลย อยากทานของอร่อยต้องขยันโขลกหน่อย อ้าวลูกหลานข่าตะไคร้ผิวมะกรูดลุงได้ตำละเอียดแล้วแต่ลูกหลานถ้าอยากได้ละเอียดกว่านี้ก็ตำต่อไปได้อีกตอนนี้ลุงก็จะใส่ กระเทียมหัวกระเทียมลงไปเลยเนี่ยหัวกระเทียมเนี่ยหยิบมือหนึ่ง จะตามด้วยหอมแดง ซอยแล้วได้ตำง่ายๆ ใส่ลงไป แล้วก็ตามให้เข้ากันให้ละเอียดเข้ากันไปเนื้อเดียวกันไป เดี๋ยวพอเราตำเข้ากันดีแล้วเราถึงจะเอาไปรวมกับ ผสมกับพริกที่เราตำไว้ก่อนหน้านี้ ลูกหลานตอนนี้ลุงตำข่าตะไคร้ ใบมะกรูดละเอียดหอมแดงอะไรเนี่ยละเอียดมาแล้วทีนี้ก็ลุงก็จะเอาพริกลงไปผสมกันเลยเนี่ยลงไปผสมกัน ให้สองอย่างนี้ตามให้เข้ากันไปเพราะครกเรามันเล็กลุงถึงก็ต้องทำทีละอย่าง แล้วตอนนี้ สุดท้ายเลยลุงก็จะใส่กะปิเนี่ยใส่กะปิไป1ช้อนเนี่ย1ช้อนพูนๆเนี่ย แล้วก็ตำให้เข้ากัน เนี่ยหอมหอมผิวมะกรูด เราตำเราเอง จะถึงเครื่อง ถึงเครื่องและถึงใจ ไปแกงแล้วมันจะอร่อยมากเลย เนี่ยค่อยๆตำไปเรื่อยๆให้เข้ากัน อ้าวเนี่ยลุงก็ตำละเอียดแล้วแต่ถ้าอยากได้ให้ละเอียดมากกว่านี้ ก็ตำต่อไปนานๆก็จะละเอียดมากขึ้นมากขึ้นแต่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว เนี่ยแล้วหอมนะหอมมากเลย มันถึงเครื่องอ่ะลูกหลาน เพราะเราทำจำนวนน้อยอ่ะจำนวนน้อยถึงเครื่องดี ตอนนี้พริกแกงของลุงจุนก็ได้แล้วลูกหลาน ที่ลูกหลานอยากให้ลุงทำลุงก็ทำให้ลูกหลานโดยได้ดูแล้วนะเนี่ยทำตามลุงได้เลย จะอร่อยไปแกงเพราะว่าเราทำน้อยๆมันถึงเครื่อง ลูกหลานดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตับตะไคร้และกระดิ่งให้ลุงจุนด้วยช่องกินอร่อยกับลุงจุนขอบคุณครับ